มีภาพบรรยากาศนะคะงานแถลงข่าวเปิดตัวผลงานหนังสเต็ปกล้าท้าฝันหรือว่า One and Only นะคะซึ่งก็ได้หวังอี้ป๋อค่ะดาราศิลปินซุปตาหนุ่มแห่งวงการบันเทิงจีนนะคะในฐานะนักแสดงนำและผู้กำกับค่ะต้าเผิงนะคะเขาลัดฟ้ามาร่วมพูดคุยพบปะกับสื่อมวลชนในไทยนะคะรวมทั้งยังเป็นอีเวนต์บันเทิงในเมืองไทยรอบ สี่ ปีนะคะของหวังอี้ป๋อนับตั้งแต่แฟนมีตติ้งกับทีมนักแสดงซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารนะคะเมื่อเดือนกันยายนปี สองพันสิบเก้า นั่นเองก่อนที่ในช่วงเย็นวันนี้นะคะหวังอี้ป๋อเขาก็จะได้พบปะกับแฟนๆในโรงภาพยนตร์กับการฉายรอบ Gala Overseas Premiere ในไทยนะคะของผลงานหนังเรื่องนี้ที่บอกเล่าเรื่องราวการเดินตามความฝันของเด็กหนุ่มผู้ยากไร้ผู้หลงใหลในการเต้นเบรกแดนซ์ซึ่งนอกจากหวังอี้ป๋อแล้วนะคะผลงานเรื่องนี้เนี่ยก็ยังมีหวงป๋อพระเอกรุ่นใหญ่ร่วมประชันบทบาทหนังนี่มีกำหนดเข้าฉายในไทยอย่างเป็นทางการนะคะตั้งแต่วันที่ สิบ สิงหาคมนี้ค่ะงานนี้นะคะเนื่องจากพระเอกคนดังเนี่ยดูเหมือนจะยังมีอาการไอเขาแคกๆอยู่นะคะก็ทำให้การตอบคำถามส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของผู้กำกับต้าเผิงค่ะแต่หวังอี้ป๋อเนี่ยก็เรียกได้ว่ายิ้มแย้มทักทายสื่อนะคะรวมทั้งผู้เข้างานอย่างอ่อนน้อมแล้วก็ยังคงเป็นคนหล่อคูลดูดีไม่เปลี่ยนนะคะจากที่มาเยือนไทยเมื่อเกือบสี่ปีที่แล้วอีกด้วยค่ะ
นักแสดงนำของเรานะครับผมหวังอี้ป๋อแล้วก็ผู้กำกับของเรานะครับต้าเผิงนั่นเองนะครับผม
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ True Inside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ